อย่างรายได้ของขายแซนด์วิชนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน อะค่ะ เรามีรายได้เพิ่มแล้วเราสามารถไปแบ่งเบาค่าใช้จ่ายเราได้ สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมภัทธินันท์พิมพาพันธ์นะคะ เป็นเจ้าของร้านแซนด์วิช Nizar Sandwich and Salad ค่ะ ตอนนี้ทำงานประจำเป็นพนักงานขายรถยนต์นำเข้าแห่งหนึ่ง แล้วก็ขายแซนด์วิชนี่เป็นอาชีพเสริมค่ะ ทำไมถึงเลือกมาขายแซนด์วิชนะคะ จริงๆแซนด์วิชเนี่ยเป็นเมนูที่แบบทำง่ายนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ มันตอบโจทย์ ที่อ้อมจะมาขายเป็นอาชีพเสริมในตอนเช้าค่ะ มันเหนื่อยกายค่ะ แต่มันมันรู้สึกว่ามันมีความสุขอะหนึ่งคือเราได้ตังค์เพิ่ม เรามีรายได้เพิ่มแล้วเราสามารถไปแบ่งเบาค่าใช้จ่ายเราได้ อย่างรายได้ของขายแซนด์วิชนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน อะค่ะ คือขนมปังฟาร์มเฮ้าส์เนี่ย หลักๆเลยหอมค่ะ แล้วก็มีความนุ่มเฉพาะตัวเลยค่ะ ถ้าเราใช้ฟาร์มเฮ้าส์ลูกค้าจะเชื่อมั่นล่ะรู้ว่าเราใช้วัตถุดิบที่ดีอะค่ะ ร้านนิสาแซนด์วิชสลัดนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนสุคนธสวัสดิ์นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า ห้า หก สอง สอง สี่ ค่ะ